สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม Siren เมืองห่าผีนะครับ นี่ นี่เจอกันอีกแล้วนะครับ อ่ากดเข้าไปนี่ continue us <laughs> ดันของ เค อี เมืองหาผีอืมอันนี้ก็ เค อี ก็ ในมือเขาก็ถืออุริเอนนะ
Sun's already setting.
ครับ นี่
No time to lose.
ตอนนี้เขากำลังไปปราบผู้ผีปีศาจอยู่นะครับนี่ <coughs> ไปครับดูกันต่อครับท่านผู้ชม โอเคครับดูเหมือนผมจะเจอโจทย์แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอาวุธก่อนครับนี่ เอาเป็นค้อนเลยครับ ถ้าเป็นกระสุนนะมันจะเปลืองครับ นี่ไง มาสิ มาสิ มึงมาสิ เดี๋ยวขอหลบก่อนหลบหลบหลบ เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนนะครับ อืม โอเค มา ก็มาดิครับ <laughs> นี่ทุบนั่ง มา มาทุบไปที่ อ่ะ โอเค มันสิ้นชีพแล้วครับ เรียบร้อย อ่ะ แล้วนี่จัดการตัวหนึ่ง เฮ้ย มึงชนกูเหรอ มึงชนกูเหรอ เฮ้ย กาวเหรอ โอ้ย อะไรวะ <laughs> โอ้ย อื้อหือ เจ็บเลย เจ็บเลยทีนี้ โอเคครับ มันตายหาไปแล้วครับ อืม เออ ดี อืม ตายซะก็ดี เดี๋ยวเราต้องหากุญแจก่อนนะครับ นี่ กุญ กุญแจมันจะอยู่ข้างในบ้านนะครับ อ่ะ นี่ไง ผมเจอแล้ว อ่ะ หยิบมันไปด้วยครับ อืม เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะนี่ อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่ครับ ไม่เกี่ยวกัน โอเค เดี๋ยวต้องทำการเปิดล็อกนะครับ นี่ เปิดล็อกประตูนะครับ ปิ๊บ เราก็สามารถหยิบกุญแจข้างในบ้านเมื่อกี้นี้ได้นะครับ ทุกคนโอเคครับ ผมเจอโจทย์อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ เฮ้ย นี่แน่ นี่ตีทุบแรงๆ โอ้ยชน โอ้ยชน โอ้โห มึงจะไฟใช่ไหม มา อีกอีกตัวหนึ่งอ่ะ นี่ตัวทุบแรงๆนี่ถึงมันจะตายครับนี่ โอ้โหมืดครับมองมองอะไรไม่เห็นเลยครับ ก็มาดิครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ นี่แรงๆเดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปืนนะครับนี่ อ้าว เจอผีมีหน้าแล้วครับนี่ เราเจอกันแล้วครับนี่นี่ยิงเออ ทำไมหน้าดูเปลี่ยนไปวะ นี่จับนี่จับกดมันแล้วก็เอาไม้แทงที่ตรง นี่แทงไปแล้วนี่เอื้อร้องเลย อ๋อเสียงกรีดร้อง เฮ้ยอะไรอยู่ที่พื้นน่ะ อ๋อ spare key โอเคกุญแจครับ ทีนี้เราก็ไปต่อนะครับอืม ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราต้องไขกุญแจห้องนี้นะครับ ให้เปิดดิเปิดดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน่อยเปิดหน่อย อันนี้อ๋ออันนี้ก็เปิดไม่ได้แล้วครับนี่ กดซื้อไม่ได้แล้ว อืมโอเค อันนี้เราก็เปิดล็อกได้แล้วครับ รู้สึกว่าจะผมจะมีแต่กระสุนอันที่สามแล้วครับ เฮ้ยเจอแล้วตัวนี้โห โอเคมันตายแล้วครับ ไม่มีไอเทมอยู่ที่พื้นนะครับ ไม่มี อ๋ออันนี้เราก็ต่อสายได้ครับสาย อันนี้เหมือนเป็นสายไฟครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกดสวิตช์นะครับนี่ พอกดเข้าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เอ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเอ้ย earthquake เออ โอ้ไอ้พวกนี้ก็โอ้ ไอ้พวกนี้ก็ล้มล้มอยู่กับพื้นนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครัชอืม โอเคเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน item นะครับ เดี๋ยวผมต้องขึ้นข้างบนไปดูก่อนนะครับ ต้องดูอะไรบางอย่างครับ เผื่อมีอะไรดีๆเขาบ้าง รู้สึกว่าผมจะเจอตัวอะไรบางอย่างนะ นี่ทุบแม่ง เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ผมพอ อ๋ออันนี้สกายฟิชนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราต้องเอ่อ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเลยครับ ก็ด่านนี้ก็จบเกมนะครับ นี่กลับไปที่เดิมนะครับนี่ อันนี้เราก็กลับทางเดิมนะครับ อืม ยังไม่ถึงเลยเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงฝั่งครับ เฮ้ย จบแล้วเหรอ โอเค mission complete แล้วครับ ภารกิจสอง โอ้โหน้ำไหลเลยครับนี่ไหลเป็นน้ำตกเลยครับอืม ดูเหมือนชิโร่เนี่ยก็ทำอะไรเขื่อนน้ำนะครับ นี่
Oh my God.
น้ำก็ไหลก็ไปหมู่บ้านที่ฮานุดะครับ
The sea.
แต่วันนี้ก็โอ้โห
You've resisted the temptation of the sirens for decades lying here.
น่าจะเป็นชิบิ โตะที่ยังไม่ สมบูรณ์นะครับ พวกมันก็ได้ลุกขึ้นจากเสียงไซเรนนะครับนี่
Everlasting life means everlasting pain. I'll end it all, end your suffering.
Suffering อืมเมื่อกี้นี้เห็นฉันนี้แล้วก็ ขนลุกสู้แล้วครับอืม อันนี้เราก็ save เกมนะครับ โอเค save ไปแล้ว เข้า state เดี๋ยวผมต้องเล่นด่านของเออ ด่านของเคอีกนะครับยังไม่จบ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับเราต้องสู้ต่อไปนะครับสู้ๆอืม สู้ๆนะจ๊ะอีหนู อันนี้ไงด่านนี้ อันนี้มาที่หมู่หมู่บ้านฮานุดะนะครับ
There are things a man must do for himself.
อืม เดี๋ยวผม เดี๋ยวด่านนี้ผมต้องเล่นให้จบให้ได้ครับ Explosive เดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องไปเอ่อที่บ่อน้ำครับ เขาบอกว่าด่านนี้ให้เราต้องด่านนี้ให้เราต้องไปบ่อน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอ็งเก๋าเหรอเก๋าเหรอ เฮ้ยมาเห็นผมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยต้องหลบแล้วเฮ้ย เฮ้ยลงไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องหลบก่อน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวหลบตรงนี้อ่ะ มันอยู่ไหน อ๋อนี่ไงเออ เออตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องรอรอให้มันไปก่อนครับ เฮ้ยไม่เห็นผม เฮ้ยแก เห็นเห็นฉันได้ไงวะ เฮ้ยยาโฮหลบเว้ย เออหลบทันเว้ย เออไม่โดนแล้วหรออืม เฮ้ยเมื่อไหร่แกจะไปสักทีเว้ยเฮ้ยรอนานแล้วเฮ้ย อืม โอ้ ไอ้ผีแมลงวันเว้ยเอ้ยเออไปแล้วเออไปก็ดีเออ ผมรู้สึกว่าด่านนี้ก็มันก็ง่ายอยู่นะอืม มันก็เริ่มง่ายแล้ว ไม่ยาก อ่ะท้ายรอบอ่ะมัดเชื่อ ทีนี้เราก็ลงไปได้ครับ ถ้าผมลงไปแล้วจะเจออะไรบ้างเนี่ย อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับนี่ จ๋อม อืม อ่ะเติม reload ก่อน reload โอเค อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเว้ยใครวะโอ้ยอีผีบ้าอืม ไอ้คนผีทะเล อ๋อน่าจะเป็น item นะครับอ่าลองเปิดดิ เปิดแล้วจะเจออะไรกับบ้างเนี่ย เฮ้ยข้างในคืออะไรวะ อะอะไรอ่ะ โอเคภารกิจสองก็จบไปแล้วนะครับเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ มาที่ cutscene ของทามอน อ๋อตอนนี้ทามอนก็เหนื่อยอยู่ครับนี่ อือหือ เฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ย professor อ๋อ โยริโกะเฮ้ย เฮ้ยมันมาเลยผมมาได้ไงเนี่ย นาตาชิจิโอ้โหน้ำท่วมไหลเลยโอ้โห ว่าเออ เฮ้ยแสงมาเฮ้ยแสงธรรมะที่โอ้โหนาตาชิจิโดนเผาเว้ย เอาจู่ๆก็ตายเฉย อะไรกันครับเนี่ย อืมฮึโอเคเดี๋ยวเราต้องเล่นต่อนะครับ มาต่อครับต่อต่อต่อ โอเคเราก็ทำการเซฟเกมไปแล้วนะครับ อืมเดี๋ยวในนี้ด่านใหม่ครับ อืมเมื่อกี้น้ำท่วมเป็นเลือดครับนี่ เฮ้ยเสียงเฮ้ย ใครเรียกหาทามอนวะ เฮ้ยมีเสียง ไฟแชร์ เอ้ย เอ้าทำไมอยู่แค่นี้ เฮ้ยผมจะเจอผีแล้วครับนี่โอ้โหกำลังกิน น้ำอยู่ครับ เฮ้ยนี่มันผีแบบนาโอโกะนี่ว่ะโอ้โหภาพนี้ดูน่ากลัวมากครับทุกคนหนีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตั้งหลักก่อน มาแล้วครับมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราต้องสู้กลับมา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องสู้ครับนี่ ผมรู้สึกว่าไม้อันนี้มันจะตีเบานะครับ นี่ฟาดนี่ฟาดแรงๆเออ โอเคเดี๋ยวผมต้องไป ก็ไปต่อแล้วครับ โอเคขึ้นฝั่งนี้ดิ โอ้เยี่ยมไปเลยครับตอนนี้ผมก็ไม่มีไฟฉายแล้วครับนี่มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้คืออะไรวะ อืม หนังสือเหรอ หนังสือพิมพ์ อ้าวมาคัดสินนะ อะไรครับเนี่ยเฮ้ยมีดด้วยขูดกับ ขูดกับไม้โอ้โห อย่างกับผีบุพาเลยโอ้โห หัวหัวทั้งหน้าโอ้โห โอ้โหถ้าถือมีดขูดแบบนี้โอ้โหน่ากลัวครับท่านท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็กลับไปตั้งหลักก่อนครับ หนีก่อนครับ <coughs> ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะ โอเคมาโอ้ยชนทำโอ้ยเอ้ยทำร้ายฉันทำไมทำร้ายฉันทำไมเอ้ย เฮ้ยมึงเป็นใครแล้วมึงต้องการอะไรนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ อืม อืม โอ้ยไม่รู้จักซะแล้วว่าฉันเป็นใคร <laughs> โอเคตอนนี้เราก็กลับไปสู้ต่อนะครับ โอเคมาอยู่ต่อหน้าผมนะครับ มาอยู่ข้างหน้า มา มันมีมีดครับผมมีคมด้วย รู้สึกว่าในเกม Siren เนี่ยบางตัวละครเนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยบางตัวก็มันก็อ่อนแอนะครับมันแพ้ง่ายครับบางตัว โอเคล้มลงกับพื้นนะครับนี่ เอ๊ะ อืม เอ๊ะอะไรอยู่ที่พื้นนะครับเนี่ยอืม เคสิโต โอเคเดี๋ยวเราต้องเก็บมันนะครับ ทีนี้เราก็ ไปต่อนะครับ ทางออกอยู่ไหนเอ่ย อืม รู้สึกว่าน่าจะจบแล้วครับด่านนี้
This is.
เอ๊ะรอยอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้นี้รอยอะไรวะ อืมรู้สึกว่าก็ก็จบเกมนะครับด่านนี้ โอเค อันเป็นเสร็จสิ้นนะครับนี่ เคียวยะ สุดา อันนี้ก็เคียวยะก็มาที่บ่อเลือดนะครับ โอ้มิยาโกะก็อยู่ด้วยอืม
Miyako, you're here.
I'm always right here,
ฉันอยู่ที่นี่เสมออยู่แล้ว
Saint Kyoya. Come, over here.
Uh, How?
Just open the mirror gate.
จะไปยมโลกยังไงวะเนี่ย มิยาโกะก็ดึงเคียวยะเข้าไปสู่ยมโลก เพื่อจะไปเพื่อจะไปปราบนาตาซึชินะครับนี่